แม่เคย ได้ยินนะ ได้ยินลูก คนคนหนึ่งนะ เขาพูด อ่ะเอากล้องมาถ่ายทำไมลูก
ไม่ได้ ให้เล่าให้ฟังไง
เล่าก็ไม่ต้องถ่ายกล้องก็ได
ไม่ได้ถ่ายเขาเอามาไว้เฉย
้ ถ่ายทำไมล่ะ
อ่าเล่าเล่ามา
มันเรื่องไร้สาระที่แม่จะมา
อ่า
พูดให้ลูกฟังเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จะต้องถ่ายเก็บ
เล่ามาสิ ก็เล่าไม่มาเล่าให้ฟัง
ลูกบางคนก็พูดว่าที่เขาเกิดมาเนี่ย เขาไม่ได้เกิดเพราะว่าพ่อแม่ตั้งใจให้เขาเกิดเกิดเพราะตัณหาราคะ เกิดเพราะ อะไรอ่ะ เกิดเกิดเพราะว่าไอ้อะไร อะไรอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ตั้งใจ จะมีลูกไม่ได้ตั้งใจ ให้เขาเกิด ลูกบางคนเขาคิดแบบนี้นะลูก
เสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์โปรดการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆ
เครื่องบินตกนะครับก็
แปด
นะฮะผู้ช่วยนักบินนะครับก็คือคุณธนวัฒน์เปรมฤดีนะครับ
หกสิบแปด
แล้วก็ พนักงานต้อนรับลูกเรือ มีสองท่านคุณปรีชาทองกรและก็คุณสุพนัสสานามจิต ทั้งสองคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านไปแล้ว
ครับ
ครับครับ
นักบินเสียชีวิตนะฮะเพราะว่าในห้องนักบินเนี่ยนักบินที่หนึ่งจะนั่งอยู่ด้านซ้ายมือแต่นี้ด้านซ้ายมันหักเข้ากับสองทับกันครับ
ครับ
ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมีผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือคุณอิสระนะครับบอกว่าเป็น
แม่จะซื้อเหรอ
เออแม่จะซื้อรัฐบาล
คนที่ทำงาน ด้าน
มันเคยออกนะลูกไอ้ละไอ้เครื่องบินตกเนี่ย
ครับเมื่อเวลาประมาณสามนาฬิกาเนี่ยเขาก็เล่า
แต่มันต้องเครื่องบินประเทศนอกนะ
บอกว่าเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับลมก็แรงมากนะครับจากนั้นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็ได้ยินเครื่องบินของบางกอกแอร์เวย์
ไอ้เมื่อก่อนนี้แม่ไม่รู้หรอกป้าสารู้จักลูกรู้จักป้าสาไหม เขาป้าสาที่อยู่โรงพักที่ผัวเขาเลี้ยงไก่เหมือนลุงเลือที่ที่ลุงดำไปเลี้ยงแทนเขาอะจะ
เริ่มลดระดับลง จะ ลงสนาม นะครับ จังหวะที่ลงมา
จะจะอะไรอะจะ
คุณอิสระก็บอกว่ามองเห็น เหมือนกับเป็นเป็นกลุ่มลม
จะอะไรวะ ผัวป้าสา
นะฮะค่อนข้างจะรุนแรงเข้าไปกระทบกับตัวเครื่องบิน นะครับแล้วก็ทำให้เครื่องบิน
เขา ป้าสาเขาบอกว่า
ไฟ ขาดแล้วก็
เนี่ยเครื่องบินตกก็ซื้อสิท่าน
คุณอิสระบอกว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมา
ฉันซื้อมันออกฉันซื้อมันออก
เกิด พายุแล้วก็
ออกลอตเตอรี่
อากาศแปรปรวนที่สนามบินแห่งนี้หลายครั้งนะฮะ
แม่เคยซื้อครั้งหนึ่งถูกสามตัวลูก
ครั้งหนึ่งเครื่องบินนะครับ จะไปลงแต่ว่าลงไม่ได้ไป
เครื่องบินเมืองนอกนี่แน่
ลงที่สนามบิน
มันออกสามตัว
ครับ เราจะคุยถึงเรื่องของผู้บาดเจ็บก่อนกันแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องบินกระจายอยู่โรงพยาบาลสามแห่งนะครับก็
อยู่ครับ สัญญาณชีพทุกอย่างดีหมดครับ
ไม่ตายก็ รอดมาก็อภินิหารละ
เป็นอะไรนะฮะคุณหมอฮะ
อ๋อกระดูกขาครับ
อ๋อกระดูก
ขาครับครับผม
ส่วน นักท่องเที่ยวห้าคนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่บาดเจ็บที่ขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าส่วนบนลงมาเนี่ยก็ ก็ไม่มีอะไรต้องเรียบร้อยนะครับ
เอาหัวทิ่มลงมาไงหม่งลงมา
ครับหน่อยฮะ
ครับ
มีมีขาหักเนี่ยนะฮะมีสองมีขาหักสองขาสองข้างมีไหมฮะ
เจ็ดสอง งวดหน้าออกเจ็ดสองแน่
เอ่อ มีขาหัก สองข้างเลยเนี่ยก็มีผู้ช่วยนักบินนี่แหละครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นักบินก็ก็ข้างเดียวครับ
โอ้ฮะ ครับเป็นชาวอังกฤษใช่ไหมฮะที่ที่อยู่ที่เนี่ยครับคุณหมอครับ
ได้เงินเยอะนะตาชาวต่างประเทศอ่ะถ้าขาหักกันได้เงินเยอะ
มีชาวอังกฤษสองคนครับแล้วก็เป็นชาวอิตาลีหนึ่งท่าน
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อเป็น
ได้เงินหลายล้านเลยล่ะ ไอ้คนที่ขับเครื่องบินนั่นก็ได้เงินหลายล้าน
ชาวสวิส สวิตเซอร์แลนด์หนึ่งท่านนะครับแล้วก็เป็น
พ่อแม่พ่อแม่คน
ชาว
ที่ขับเครื่องบินตายนั่นนะ
ชาวอังกฤษอีกท่านหนึ่งที่ย้าย
ได้หลายล้าน
ย้ายมา จากอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับ
อ๋อ ครับครับครับก็
แล้วอยากเอาชีวิตไปแลกกับเงินเหรอ
เยียวยาได้นะครับ
ไม่อยากได้หรอก
ขอบคุณมากครับ
คิดว่าไม่มีปัญหาครับครับ
พ่อแม่ไม่อยากได้หรอก
ครับขอบคุณมากครับ
อยากได้ชีวิตลูกมากกว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ก็มีชาวอังกฤษนะฮะกระดูกขาหักนะฮะ สองท่านเลยนะฮะแล้วไปอีกท่านหนึ่ง
เจ็ดสอง
เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็มีชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ก็ขาหักเหมือนกันครับแล้วก็มีชาวอิตาลีนะครับ มา คือโรงพยาบาลทั้งหมดสามแห่ง
สองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดสองหรือสองเจ็ด
ที่รับคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพเกาะสมุยโรงพยาบาลบ้านลอยอินเตอร์และ
เจ็ดสองไม่ใช่เหรอ ลูกบอกแม่เจ็ดสองไม่ใช่เหรอ
เจ็ดสอง
โรงพยาบาลไทยอินเตอร์
สอง
เออ
นะครับ
เจ็ดเจ็ดสอง
แห่งละสองคน
เจ็ดสอง
โรงพยาบาลกรุงเทพเกาะสมุยเนี่ยหกคน
มันกลับกันได้มั้ย
นะครับซึ่งก็ผู้บาดเจ็บนั้นก็มีทั้งฮอลแลนด์นะฮะมีทั้ง
เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดก็งวดงวดที่แล้วมันออก
อิตาลี อังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์อย่างที่คุณหมอ
งวดที่แล้วมันออก
นะครับ ส่วนของเรือในการต้อนรับนั้นก็บาดเจ็บเล็กน้อย
สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ที่น้าผอมไปหาซื้ออ่ะ
ครับ แล้วก็ทางผู้บริหารนะครับ
ไม่รู้ได้เปล่านะ แล้วก็แล้วก็
ผู้บริหารของ แอร์เวย์ครับวันนี้ช่วงเย็นก็มีการ
แล้วก็สองตัวมันออก
เทียบเลยที่สำนักงาน
ครับ
เก้า
ถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะเสร็จแล้วคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
สอง แต่แต่ยายก็ให้ หวย
ของบริษัทการบินนกกรุงเทพนะฮะ
ใกล้เคียงนะ ถ้าออกเจ็ดหนึ่งแล้วโอ้เสียดายนะเอ้ยออกเก้าหนึ่งเสียดายน่าดูเลย
ก็พูดถึงอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ปรากฏว่า ในเบื้องต้นก็ต้องการธรรมดาว่าประสบการณ์ของ
แต่งวดหน้าเนี่ยถูกแน่เนี่ย
ก็ทางคุณพุทธิพงศ์
ถูกกิน
เบอร์
ครับว่ากัปตัน
เบอร์เบอร์เครื่องบินเนี่ยถูกแน่เลย
เครื่องบินลำนี้
ถูกกิน
ท่านขึ้นบินมามากถึงสิบเก้าปีด้วยกัน
เราอะกินรัฐบาลงวดหน้า
ส่วนตัวเครื่องบิน ก็ถูกถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าอายุการใช้งาน
โอ้โหแต่คน
นานมานานเท่าไหร่
คนอยู่ในเครื่องบินตั้งหกสิบแปดคนนะเยอะเหมือนกันนะ
เครื่องบินนะฮะ มีเครื่องบินนี้นะคือกัปตันเนี่ย มีประสบการณ์สิบเก้าปีแล้วก็ขับเครื่องบินแบบที
โอ้โหปีประสบการณ์ตั้งสิบเก้าปี
เอ ทีอาร์ เจ็ดสิบสองขีดห้าร้อยเนี่ยมานานถึงสิบสี่ปีเครื่องบินลำนี้มีอายุงานแปดปีก็ถือว่า
ยังอุบิเหตุแบบนี้เลย ไม่ค่อยได้ยินเลยลูกให้ดังนิด
ลองฟังเสียงผู้บริหารท่านนี้หน่อย
ครับ
นะครับเชิญครับ
สองหกหก
มาตรการ ที่
มีสามข้อเนี่ย แต่ลูกยังอายุน้อยลูกยังต้องศึกษาอีกยี่สิบสามสิบปีบางคนบางคนนะโอ้ศึกษาอายุหกหกเจ็ดสิบยังยังโดนหลอกโดนต้มเลยแม่ดูในโทรทัศน์อ่ะ หลอกต้มกันคนสมัยนี้มันมันคนมัน ซื่อๆแบบครอบครัวแม่เนี่ยแบบแบบ แบบตระกูลแม่เนี่ยหายากนะเนี่ยป้าปองเขายังมาเคยคุยเลย ป้าปองแล้วก็พี่น้องแม่เนี่ยซื่อพูดจาตรงไปตรงมาเกาะกิ้งไม่เป็นกลับกลับไปกลับมาไม่เป็นแต่ยายเคยสอนแม่บอกว่าพูดอะไรอ่ะอย่าพูดเป็นคำเดียวต้องพูดสองสองคำ แบบว่าคิดดูก่อน อ่าปรึกษาก่อนปรึกษาพ่อแม่ก่อนอย่าตัดสินใจอะไรตามลำพัง แล้วก็อย่าอย่าอย่าให้ความหวังกับใครแบบต้องพูดเป็นสองทางอย่าพูดแบบ ไอ แน่นอนกำปั้นทุบดินอย่างเงี้ย confirm อย่างเงี้ยแน่นอนเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องพูดเผื่อเผื่อเราทำไม่ได้ ต้องพูดเป็นสองทาง ดูก่อนนะคิดก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยให้เวลาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนอะไรเงี้ยต้องเผื่ออย่างนี้เราจะได้มาปรึกษาพ่อแม่พี่น้องเราอย่าไปให้พูดให้ความหวังอะไรใครด้วยแล้วเดี๋ยวผิดหวังก็เสียเสียคน เสียคน คือว่าเงินทองเนี่ยหมดไปแล้วหามาใหม่ได้แต่ว่าสัจจะเนี่ยพูดไปแล้วคืนขับไม่ได้ถมเหมือนถมน้ำลายขึ้นฟ้าเราถมไปแล้วนะมันก็เข้าหาตัวเองลดหน้าตัวเอง ต้องต้องแบบว่า ต้อง ต้องฉลาดทันคน ต้องไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็ แล้วก็ คุยคุยกับผู้หญิงเนี่ยอย่าไปให้ความหวังกับเขาและอย่าไปบอกพื้นเพอะไร ส่วนตัวของเราให้เขาลึกๆไม่ไม่ได้ เอาไว้คบกันนานๆแล้วก็ให้ ศึกษาศึกษานิสัยเขาไปนานๆแล้วก็ศึกษาโคตรเหง้าศักราชมาจากไหนพงเผ่าเหล่ากอมาจากไหนบางทีนะผู้หญิงดีผู้ชายดีนะแต่ไปเจอปู่ย่าตายายโคตรเหง้าศักราชมันนะใจร้ายเป็นคนแบบว่า อะไรอะอะไรแบบว่าเป็นคนใจร้ายเป็นคนมักง่ายเป็นคนแบบว่าขี้เอาเป็นคนแบบว่า ไอไอไออะไรเหมือนเหมือนแบบว่า อะไรนิดอะไรหน่อยก็ขอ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 เป็นคนเขาเรียกคนไม่พออะ อะไรก็ขอตะพืชเป็นคนแบบเขาเรียกว่า ขอตะพืชอะเป็นคนแบบเขาเรียกมักง่าย ไม่เกรงใจเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาแล้วไม่เอามาเป็นญาติเครือแล้วเดี๋ยวลูกออกมามันก็สายพันธุ์มันก็ไม่ดี ต้องดูสายพันธุ์ดีๆ ไอ้จนรวยอ่ะไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกถ้าคนขยันหมั่นเพียรนะต่อไปทำมาหากินเป็นคนเก็บเล็กผสมน้อยมันก็มีได้มันก็มีมีสักวันมันก็มีอันจะกินแต่ถ้าเป็นคนแบบว่า ไม่มีศีลห้าแล้วคนขี้เกียจคน ดูดายคนแบบว่า อะไรอ่ะเอาเอาอะไร เห็นแก่ตัวเอาแต่ใจอย่างเงี้ย ไม่ดีหรอกคนพวกนี้นะไม่เจริญ คนไม่มีศีลไม่มีสัตย์ไม่เจริญคนเรานะอย่าง อย่าง ก็ไม่ใช่เลือกหรอกแต่เราก็ต้องแบบว่าดูดีๆคู่ครองเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันสองคนพออยู่กันก็ต้องออกลูกออกหลานถ้าคำพูดไม่ดีนะ ลูกหลานออกมาก็เป็นคนไม่ดี อย่างอย่างอย่างพงเผาเหล่ากอของพ่อเขาเนี่ยเขาใส่เสื้อไม่ซักอ่ะแม่ยังเอ๊ะ ใส่เสื้อแล้วทำไมไม่ซักอ่ะเออไม่ใส่เสื้อไม่ซักกี่ร้อยพันตัวก็ไม่พอก็ซื้อตายแล้วมึงรวยเศรษฐีมาจากไหนเศรษฐีเขายังซักผ้าขยันเลยเขายัง เขายัง ต้องไอ ทำงานเลยยิ่งเศรษฐียิ่งต้องขยันทำงานนี่อะไรกัน เออ ใส่เสื้อผ้าไม่ซัก
ใครใส่เสื้อผ้าไม่ซัก
เนี่ย
ห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้คือเป็น ครอบคลุม ตาม กรมธรรม์นะครับที่เรามี
ตัว
นะครับแล้วก็มี ทางวิ่งนะครับกว้าง สี่สิบห้า เมตรยาว สองพันหนึ่งร้อย เมตร แล้วก็มีความสะดวกสบายหลายอย่างนะครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวมากเคยมีการโหวตกันผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Smart Travel Asia เว็บไซต์นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ซื้อ
ก็
ลูกหิวเปล่าไม่ต้องถ่ายหรอกลูกเปลืองฟิล์ม
เซลทามิเวียแต่ว่า คุณหมอยงผู้วรวรรณบอกว่าที่ญี่ปุ่นพบอีกรายหนึ่งนะครับเป็นรายที่หกนะครับก่อนหน้านี้มีญี่ปุ่นสองรายฮ่องกงหนึ่งเดนมาร์กหนึ่งแคนาดาหนึ่งทั่วโลกมีคนดื้อยาโอเซลทามิเวียเนี่ยหกราย
แล้วแม่แต่งตัวอย่างเงี้ยน่าเกลียด ไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่จะอาบ คือคืนนี้ไม่นอนดึกเหมือนเมื่อคืนนี้นะ
ยังไม่พบในไทยทุกวันนี้เนี่ยนะฮะคุณหมอวิทิตอัครเวชกุลผอ.
เนี่ยสิบโมงแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สิบสองโมงอีกสิบสอง
องค์การเภสัชบอกว่าเท่าที่สำรวจโรงพยาบาลต่างๆประมาณสองร้อยแห่งจากทั้งหมดประมาณพันแห่งเนี่ยนะครับ
อีกสองชั่วโมงเที่ยงคืน ไป
เรามีการจ่ายยาโอเซลทามิเวียให้กับผู้ป่วยราย
ออกกำลังเสร็จแล้วไปอาบน้ำเลยทั้งตระกูลพ่อเขาน่ะ
แล้วพ่อสายซักไหม
ใส่ ใส่พ่อก็ใส่ซักเฉพาะชุดของเขาชุดชุดเครื่องแบบของเขาที่จำเป็นนะเขาซักแต่ว่าที่ไม่จำเป็นเขาเห็นไหมรองเท้าเขาใส่ไปดูไปถามซิทั่วบ้านทั่วเมืองมีใส่รองเท้าถุงเท้าเป็นกระป๋องกระป๋องซักทีหนึ่งยี่สิบสามสิบคู่ไปถามซิมีบ้านเมืองไหนเขาทำกันแม่ยังงงๆเลยเอ๊ะทำไมเขานิสัยแบบนี้
อืม เขาไม่ได้ซักถุงเท้าอ่ะ
เสื้อผ้าก็เหมือนกันแม่ไปทิ้งเห็นไหมซักทิ้งเป็นยี่สิบสามสิบตัวสามสิบห้าสิบตัวเฮ้อ แต่ท่านี้พ่อเขามีข้อด้อยมีข้อเสียแต่มีข้อดีข้อข้อดีของเขาก็มีคือเขาขยันหมั่นเพียรขยันทำมาหากินขยันหาตังค์ เขามีข้อเสียแต่เขาก็มีข้อดี ถ้าคนถ้าขี้เกียจใส่เสื้อผ้าขี้เกียจไม่ซักและยังจะ หาเงินไม่เป็นอีกโอ้โหอย่างนั้นน่ะแย่สุดๆซกมกไม่พอและยังขี้เกียจอีกเงี้ยใครเอาทำผัวก็โอ้ยตาย